อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนัมคลินิก
แบบนี้ไหม
ทำไหมคะ
เนื้อสวย
โอ้เอาทุกอย่างไม่ได้นะคะต้องเลือก
เฮ้ยไอ้ปุ้น เออไปเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวกูมองไม่เห็นข้างหลัง
ไปเถอะ
เฮ้ยเอากูมาทำไมบอกกูก่อนปล่อยกู
กลับบ้านไปเขาด้วยเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับสะดึกเลยนะ ไปอาบน้ำนอนไป
พ่อครับ ปุณมีแฟน
กล้าพูดเลยเหรอ ว่ามา
ปุณอยากให้ทุกคนยอมรับให้ได้กับสิ่งที่ปุณเลือก ทั้งเรื่องสภา แล้วก็เรื่องแฟน
อยากเลือกเอง คิดดีด้วยเหรอ
เรื่องแฟนปุณก็คิดดีแล้วครับ ถึงแม้เขาจะดื้อปากแข็งติงต้องขี้โมโห แต่ปุณก็มีความสุขตอนอยู่กับเขาครับ บนโลกนี้ ปุณตามใจพ่อได้ทุกเรื่อง แต่ปุณอยากขอเรื่องเดียว ก็คือเรื่องที่ปุณเลือก เพราะปุณจะเลือกเขาแค่คนเดียวครับ
อายุอย่างปุณเนี่ยนะ ยังไม่รู้หรอกว่าความเสียใจ จากการที่เลือกทางผิดมันเป็นยังไง ปุณจะรับไหวอะ
อนาคตเป็นยังไงไม่รู้ แต่ถ้าปุณไม่เลือกเขาตอนนี้ ปุณเสียใจแน่ครับ
แน่ใจแล้วใช่ไหม
ปุณแน่ใจครับ
แล้วจะไม่บอกพ่อหน่อยเหรอว่า เป็นใคร
เดี๋ยวรอเขาพร้อมกว่านี้ เดี๋ยวปุณบอกครับ
ก็ตามใจ โตแล้วนี่ คิดเองแล้วกัน เดี๋ยวจะมางอแงว่าไม่อยากจะอยู่บ้านเนาะ
ปุณรักพ่อที่สุดเลย รักแม่ด้วยครับ รักแป้งด้วย ปุณสัญญาว่าปุณจะเก่งขึ้นให้ได้มากกว่านี้อีกครับ
อืมพอแล้วค่ะน้องปุณแค่นี้ก็เก่งมากพอแล้วนะคะ ทีหลังอะมีอะไรอะ บอกพ่อกับแม่ได้นะอย่าเก็บไว้คนเดียวรู้ไหม เป็นเด็กดีให้น้อยลงก็ได้ แต่เป็นคนที่มีความสุขเยอะๆก็พอ
งั้นแป้งเป็นเด็กดีน้อยลงบ้าง
หืม
มันจะไม่เหลือนะลูก
พ่ออะ
<laughs> โน่
ครับ
คืนนี้นอนที่นี่ปะ
คืนนี้โน่นอนกับผมครับ
ที่พ่อบอกว่า ให้เลือกคนดีๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงก็ได้นะลูก ไปดึกแล้วไปอาบน้ำทำการบ้านแล้วก็นอนซะ
การบ้านปุณทำอยู่แล้วครับ
ไปดิ เอ้ยลืมกระเป๋าโอ๊ย อ่า มึงทำเชี่ยอะไรไม่บอกกูก่อนเลย ปุณ
โอเคไหม รู้ยังว่ากูรักมึงแค่ไหนอะ เลิกคิดมากได้แล้ว แล้วถ้าพร้อมแล้วค่อยไปบอกพ่อกู
โอ้โหไม่ไหวว่ะ แต่ มึงคิดดีแล้วใช่ไหม
ยังไม่เลิกสงสัยกูอีก มีรางวัลให้กูเปล่า
อ๋อ รางวัลอะไร
ได้เปล่า
เยี่ย ทำอะไรก็ทำไม่ต้องถาม เอ้ย กูลืมไปเลยว่ะว่า กูนัดไอ้เก่งทำการบ้านฟิสิกส์ไว้ เลยเวลาเนี่ย
เอา โน่ โน่
จริงๆ ก็พ่อบอกให้ทำการบ้านอ่ะ กูก็เลยนึกออก อ๋อ
ห้ามทำการบ้านกับคนอื่น ทำกับกูคนเดียวพอ
เอามาเอ้ย เอ้ย ไอ้ ไอ้ หยุด หยุด โอ๊ยอย่าไอ้พวก
แล้วมึงไม่เห็นบอกกูเลยว่ามึงก็มาค่ายด้วยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยนอนเลยเหรอ ปูนทางนี้ ตรงนี้ฮวงจุ้ยดีกูดูมาแล้ว